ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังไมหัง ขิปเมวสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะ ขิปเมวสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเมภวะตุอัน
ตราย
โยสุขีทีขายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิจ
จัง
พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปกขาติจัตตารโอพระมหา เจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธาพระมหาทสุเปกขา เจโตวิมุตติธารติ จัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหาทสุเปกขา เจโตวิมุตติมาคสัจจธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหาทสุเปกขาเจโตวิมุตติภาลสัจจธารติจัตตารโอพระมหาอัปปมัญญาธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปกขาติ จัตตารโอพระมหา สัจธรรมาวัฏันเตสาปทุกสัจธรสาปทุกสมุทัยสัจธรสาปทุกสมุทัยมาคสัจธร สาปทุกสมุทัยมาคนิโรธสัจธรติสีตังอุณหังปฏิหันติตโต
ปฏิหันติตโต วาลมิคานิจสิริงสเปจมะกเสสิสิเรจาปิวุธิโยตโตวา
ลมิคานิจสิริงสเปจมะกเสสิสิเร ตโต วาตาตโปโคโรสัญชาโตปฏิหันยติเลนาทันจะสุขัต
ตโปโคโรสัญชาโตปฏิหันยติเลนาทัน ทันจะชายิตุงจะวิปัสสิตุง
ชายิตุงจะวิปัสสิตุงตัตรมาชตุเปคาพรหมวิหารธรรมทานังสังฆาสะอาคัง
ทานังสังฆาสอาคังพุทเทหิวันนิตังตัสมาหิปัน
หิวันนิตังตัสมาหิปันดิโตโปโสสัมปัสสัง
โสสัมปัสสังอัตถมาตโน
ธรรมาตโนตัตรมาจตุเปคาพรหมวิหารธรรเมการะเยวาสเยทพหุต
การเยวาสเยทพหุสุเตเตสังอันนันจะปานันจะวัฏ
เตสังอันนันจะปานันจะวัฏเสนาสนานิจะทะเทยอุชุโพเตสุวิป
สนานิจะทะเทยอุชุภูเตสุวิปสันเน
เนนะเจตสาเตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุ
ตสาเตตัสสะธัม เสติสาปทุขาปโนทนังยัง
ยังโสธัมมมิทัญญายปริเนพาตยนาสโวติอาคโตเวปัสสนานัง
ยายาปรินิพาตยนาสโว ปสันนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเค
ธัมมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสนานังทักขิเนยเยอนุตตเรงอาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเข
ตะเร อา สุเข อา
เคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุต
ตะเร
อาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคัง
อายุจวันโน
จยโสขีติสุขังพลังอาคาสทาตาเมธาเวงอาคธรรม
มสมา
หิโตเขมรโพโตมนุโสวังอาคาปัตโตปโมทติติอายุโทพลโททีโร
วันนโท
ปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติอายุง
ทัต
ตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาตยัต ทุปปัจจติติอัทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานัง
ทักขินังทัต
ชาปุเพกตมโนสรังนาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญา
ปริเท
วนาณตังเปตานามาทายาเอวังติตันติญาตโย อายัญจะโค
ทักขินา
ทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโม
จะยัง
นิทาสิโตเปตานาปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโน
ปทิน
นางอัมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติมยาปุญญังปสุตัง อนาปกันติอทาสิเตอากาสิเตยาติเมตตาสขาจเตเปตานัง
ทักขินังทัช
ชาโปเพกตมโนสรังนะหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญา
ปริเท
วนาณตังเปตานมัทธายะเอวังติทันติญาตโยอายัญ
จะโค
ทักขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานะโสอุปกัป
ปฏิโส
ยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุ
นมโน
ปเทนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติตยาปุญญังปสุตังอนาปกันติ ทุก สาพทุกขสัจจกาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมัจฉราสาพทุกขสัจจกาเลนะทินนังอริเยสุอุชุโพเตสุตาติสุเวปสัน
นมนา
ตาสวิปุลาโหติทักขินายเยตาถอนุโมทันติวยาวัจจังกรุณ
ติวาน
นเตนะทักขินาโอนาเต
ติปุญ
ยัสสภาคิโนตัสสมาทเทอาปติวานจิตโตยาตทิน
นัง
มหาพลังปุญญานิสาภสัจจโลกาสมิงปฏิ
ทา
โหนติปานินันติปริพุตตาโภคาพตาภัจจาวิตินา
อาปทาสุเม
อุทาคาทักขินาทินนาอโทปัญจพลีกตาอุปาติตา สัทธา สัทธาสิลจาคปัญญวันเตปัญญวันโตสัญญตาวรมหาพรหมปัญญาจาริโนยถาทังโภคมิต
เชย
ปันดิโตครมาวสังโสเมอาทวงอนุปัตโตกตังอนันุตาปิยังเอตัง
อนุ
สรังมาโจอริยธรรมเมติโตนโรอิเทวนังปสัง
สันติ
เปจสาเคปโมทติติ ยาสมิงอลคโทปมาอนาลคโทปมา นิสรณาพันดาคาริกพันดาคาริยาปริยาติปฏิปาติปฏิเวท ปฏิเวทสัทธารมปฏิโรปเทเสกาเปติวาสัง
เปติวาสังปันดิตชาติโย
ติตชาติโยสัทธาเสล จาคปัญญวันเตถโพเชตวาสัญญเตวรมหาพรหมปัญญาจาริโนยาตาถวรมหาพรหมปัญญาตา
อโภเชตวาสัญญเต จาริโนยาตาถ อาสุงตาสังทักขินามาติเสตา
ตาสังตาขินามาทิเสตาปูชิตาปูชยันติมานิตัง
ชยันติมานิตามานยันตินังตโตนังอนุกัม
ตโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตังวโอรสังวรมหาพรหมปัญญาตานุกัมปิโต
ตังวะโอรสัง นุกัมปิโตโปโสสทาภัตรานิปัสสติ
สทาภัตรานิปัสสติติ ยาเนทสามัมโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอัน
คตานิภุมมานิวายานิวอันตลิเคสาเพ
เทสาเพวสามัมโพตาสุมานาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังสุภาสิตัง
สุมานาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิโวพะเนมุ
ปิโวพเนมุปนเยสตุปาทกรังอปาปังสามัม
ปาทกรังอปาปัง
สามัมโพธัมโมปเทสังอนุการกานัง
ปเทสังอนุการกานังตัสมาหิ
นิสามัมโพตานิสเมนตุสาเพเมตังกโรมมานุสิยาปชายสามัมโพเตสุภาหัง
สเมนตุสาเพเมตังกโรธมานุสิยาปชาย สุพันหังกัทพัตถิกายทิวาจราโตจหรันติเยภลิงปัจโจปกา
นิกายทิวาจราโตจหารันติเยภะเลงปาโจปการังอภิกัง
อภิกังขมานาเตโคม
มโนสาตนุกานุภาวาสามัมโพตาวิเศเสนมเหติกาจะอาทิ
ตนุกานุภาวา วิเสเสนมหิติกาจะอธิสมานาม
มนุเชหิยาตาตัสมาหิเนราคามะอปมาตานมิยันติเยปมัต
สมาหิเน มะอาปมาตานมิยันติเยปมัตตายธรรมตาต
ธามตาติอาชมยาอปาจเวคิตวายโยปินดปาโตปริพุโต
ิ อปัจเจเวคิตวายโยปินดปาโตปริพุโต
โสเนวาทวายานมาทายานมันดนายานวิภูสนายา
ทายานมันดนายานวิภูสนายา
ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายา
อิมัสสกายาสถิติยายาปนายา
วิหิงสุปรติยาวรมหาพรหมปัญญาจริยานุคหายา
วิหิงสุปรติยา จริยานุคามายาอิติปุรา
ปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ
ยาตรา
ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสปินดปาตังปฏิเสวามิเนวาทวายานมาทายานมันดนายานวิภูสนายา
จะภาสุวิหารโรจาติ นมันตนายานวิภูสนายา
ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปัญหายาวิหิงสุปราติยาวรมหาพรหมปัญญาจริยานุกหายา
อิติปุรา
นันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสวิหารโรจาติ